อยากถามดังๆ เจ้าเอาเอียงน้อเฮ็ดหัวใจ แป้งหมอ แป้งหมอ แม่นอนกันหมดแล้วมั้ง ไม่มีใครมาดูแล้วมั้ง ไม่มีใครก็มาดูแกแล้วมั้ง แม่นอนกันหมดแล้วมั้ง ไม่มาหลายวัน แม่เขาคงไม่รักเราแล้วแหละ เอ้ย ลูกมาแล้วแม่ไม่มาเลยหรือ สวัสดีครับ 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 วันนี้ไปแก้บนมา รำสวย มา มา รำมาสิ มารำกับพี่ รำวงลพบุรี คนดีอย่าหนีหน้าไป เสื้อดอกเขาก็แฟนผู้ใหญ่ เสื้อลายเขาก็แฟนกำนัน เสื้อดอกเขาก็แฟนพี่แดง โอ้ย เดี๋ยวพี่แดงว่าเอาโชว์สะดือ เดี๋ยวพี่ โอ้ย มีคนกดให้ช่องโป้แล้ว เดี๋ยวพี่แดงว่าเอาโชว์สะดือ วันนี้กินข้าวกับแกงหน่อไม้ใส่ไก่ตัวหนึ่งเลย แกงเปิดหน่อไม้ใส่ไก่ตัวหนึ่ง ซื้อไก่มาสองตัว 30 บาท ซื้อไก่มาสองตัว 30 บาท ไก่ถอดเสื้อ ไก่ที่ว่ามีแต่โครงอะ ซื้อโครงไก่มาแกงเปิดหน่อไม้กิน มา ดำโบราณด่างเหลืองนะ ดำโบราณด่างเหลืองนะ ตัวนี้นะ เป็นสินค้าขายดีอันดับหนึ่งนะ หายาก ไม่ยาก ถ้ามีตังค์สู้ 3,500 บาทนะ ขายแพงจริง เพราะต้นนี้ซื้อยกยอดเขามาที่ 3,000 บาท ซื้อยกยอดตัดสดนะ 3,000 บาท กว่าจะมาเลี้ยงได้ขนาดนี้นะจ๊ะแม่จ๋า 3,500 บาท จันทร์ดำด่างเหลือง จันทร์ดำด่างเหลือง จันทร์โบราณนะ ดูความสวยนะ สวยกว่าต้นไม้ก็คนขายนี่แหละวันนี้จริง สวยกว่าต้นไม้ก็คนขายนี่แหละจ้า จะบอกว่าแม่จ๋า ซื้อโซลาร์เซลล์มาติดอันนี้แล้วนะ วันนั้นที่ตาแดงทำไฟให้อ่ะ แม่เชื่อไหมว่า ตอนนี้บุษราคัมสีมันเปลี่ยนเลยนะแม่นะ ได้แฝงไฟเข้าไป จริง อย่างสวยเลยแม่เอ้ย อย่างสวย แม่จ๊ะ แม่จ๋า อันนี้ 1,500 บาทเด้อครูมิ้นเด้อ ด่างขึ้นมาเยอะแล้วนะแกน่ะ ใบใหม่นี่ก็ด่างนะ รู้ดีเชี่ยไม่ได้รู้ดีอยากขาย แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม 1,500 บาทครับบุษราไอ้ไม่ใช่ มอนสเตอร่าอะไรวะ อะไรก็ไม่รู้เขาเรียกมอนมิ้นท์น่ะจำชื่อไม่ได้ละชื่อเต็มๆจำไม่ได้ครับจำแต่ชื่อสั้นๆครับ มาไวครับ วันนี้มาไวครับ กวักมรกตแคะด่างนะครับ ด่างนะครับ ด่างนะครับ เหมือนควายมันไม่แจ่มนะครับ ด่างนะครับ 1,000 บาทรวมส่งครับ กวักมรกตแคะด่างนะครับ ด่างนะครับ นี่ครับ มีหัวแล้วนะครับ เพื่อความสบายใจมีอุ้ยนี่ไง มีตุ่มตุ่มตุ่มออกมาแล้วมีนี่โอ้โหตั้งสองตุ่มแม่จ๋า สองหน่อนะแกสองตุ่มหน่อนะแกนี่เห็นไหม อีแว่นไม่แจ่มปะเช็ดแว่นก่อน วักแคะด่างนะ มีสองหน่อนะนี่นะสองตุ่มหน่อนะ นี่นี่นี่นะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นกันไหม1,000 บาทรวมส่งนะ ราคาว่าแค่วันนี้วันเดียวนะ วันพรุ่งนี้ล่ะวันพรุ่งนี้ก็ 1,000 บาทรวมส่งเหมือนกัน มีต้นเดียวนะอีกต้นหนึ่งก็1,000 บาทรวมส่งเหมือนกันแต่ต้นมันเล็ก อันนี้ใหญ่นะแก สองตาหน่อนะสองตาหน่อนะรดน้ำก่อน โอมมรุกุกุยมรุกุกุยโอมเพียง1,000 บาทรวมส่งครับ สองตาหน่อนะครับสองตาหน่อนะครับ อีนี่ก็1,000 บาทรวมส่งเหมือนกัน อันนี้มีอะไรยัง จะฟั่มดูดีไหม แล้วตัดสินใจ แล้วตัดสินใจ แล้วตัดสินใจเด็ดขาด มา1,000 บาทรวมส่งครับ สวยไม่สวยพี่ โอ้โห อันนี้ใบเล็กกว่าตุ่มตาก็โอ้โหแม่เอ้ย นี่ใสเป็นตาตะกแตนเลย มีตุ่มหนึ่งแล้วครับ1,000 บาทรวมส่งครับ แม่ต้องพยายามใช้แว่นส่องหน่อยนะ อันนี้ด่างเยอะกว่านะ ถึงจะเป็นลูกเล็กนะ วินี่นี่นี่หนึ่งหนอ หนึ่งตุ่มหนอสองตุ่มหนอใช่ไหม ใช่ป่ะไม่รู้แต่มีสองมีหนึ่งตุ่มมาแล้วเนี่ย แต่อันนี้ด่างกว่านะ แต่อันนี้ไม่มีข้อนะ อันนี้ก็1,000 บาทรวมส่งเหมือนกันจริง ไม่ได้ถูกไปกว่ากันหรอก เดี๋ยวจะบอกโอ้โห ไม่โอ้โหจริง สองต้นลดได้ไหม สองต้นลดได้25 บาทจ้ะ ถ้ารับสองต้นลดได้25 บาท 1,975 บาทครับ ลดน้อยไปไหมยุพินไม่น้อยครับ ลดไม่น้อยหรอกครับ ถ้าตุ่มตาขนาดนี้ลดให้25 บาทไม่น้อยหรอกครับ แจ่มไหมครับเสียงใสไหมครับเสียงใสไหมครับภาพแจ่มไหมครับ อะไรอยู่ในกระเป๋า อะไรอยู่ในกระเป๋าดูก่อนวันนี้ไปแก้บนมาเผื่อไปขโมยหยิบอะไรของเขามาอ๋อเปลือกถั่วลิสง <laughs> นึกว่าไปขโมยหยิบอะไรมาจากวัด ขายอะไรอีกดี มา วินสันธรรมดานะจ๊ะตัวนี้ไม่ใช่สินสิงห์บุรีนะ อันนี้ธรรมดานะ200 บาทรวมส่งครับวินสันธรรมดาครับวินสันด่างตัวนี้อู่ทองป่ะจำไม่ได้นะ ไม่แน่ใจว่าใช่อู่ทองไหม200 บาทรวมส่งดูความสวยนะมีกี่ใบเว้ยนะ1 2 3 4 5 6สวยทุกใบ6ใบสวยทุกใบ200 บาทรวมส่งครับบินสันครับต้นนี้ไม่ใช่สินสิงห์บุรีนะครับ ถ้าสินสิงห์บุรีขนาดนี้ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทครับ จริงครับ สวยนะครับ200 บาทรวมส่งครับสวยมากด้วยครับ สวยกว่าแม่ค้ากับวินสันตัวนี้แหละเจงมา คันน่ะแม่ไม่รู้เป็นไรคันคันไม่ได้อาบน้ำก่อนไลฟ์สดหรอกจริงโอ๊ย ขายอะไรอีกดี ช่วงนี้มีลูกค้าเข้าทุกวันนะแม่นะ คันชะดือแป๊บนึง โอ้โห มีต้นเดียวจะขายหรือวะเนี่ยมันมีต้นสวยอยู่ต้นเดียวทั้งบ้านจะขายหรือวะเนี่ย ขายไปเถอะไม่มีเงินใช้ เนาะ คิดดีแล้วใช่ไหม คิดดีแล้ว 1,500 บาทรวมส่งครับพินหน้าครับ คาราเมลมาเบิลครับ ความสวยครับยิ่งใบใหม่มานี่ครับคาราเมลมาเบิลครับ 1,500 บาทรวมส่งครับสวยจริงครับใช้คำว่าโคตรสวยเลยครับ ตอนซื้อมาราคามากกว่านี้นะครับ ไม่ได้ซื้อมาแล้วขายได้แพงนะครับ ซื้อมาแพงแล้วขายได้ถูกครับ ไม่ให้ดูนานหรอกนะครับ ดูนะครับ ดูความสวยนะครับ ชัดไหมถามจริงชัดไหมเหมือนไฟมันไม่แจ่มมันอยู่ห่างตรงนี้ไปหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องย้ายโต๊ะซะหน่อย มันย้ายโต๊ะเข้ามาใกล้นี่แบบไอ้ฝนมันเข้ามาไง ชัดไหมแม่ครับ แม่ครับ ชัดไหมครับ นี่ครับ สวยมากครับ 1,500 บาทครับ พินหน้าครับ คาราเมลมาเบิลครับ 1,500 บาทครับ สวยจริงครับ สวยที่สุดอะใช้คำนี้ดีกว่า สวยที่สุดที่มีอยู่ในบ้านนะ ขนาดต้นนั้นซื้อมา 3,500ยังไม่สวยเท่านี้เลยจริง จริง วันนี้มีแต่ไม้สวยๆนะ ไม่ได้พูดเล่นนะ แล้ววันนี้มีโชคเก้าชั้นสวยอยู่ต้นหนึ่งจริง สวยมากด้วย350 บาทนะแม่นะ350 บาทนะ อันนี้มาจากสีอะไรวะเขาเรียกสีลิปสติกหรือเปล่านะ มันจะมีสีเขียวๆแบบสีลิปสติกสีอะไรติดอยู่นะ อันนี้มันจะมาอีกบ้านหนึ่ง แม่ดูนะ350 บาทรวมส่งแม่ดูนะ และแม่ดูเม็ดสีนะ สวัสดีครับนราวุฒิสวัสดีครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลคนไทยแล้วก็พูดฮัลโหลได้ แม่ดูเม็ดสีในใบนะครับ มันมีสีเขียวด้วยนะครับ สีเขียวอ่อนในใบนะครับ อันนี้เจ้าของบอกว่ามันจะเป็นสีเขียวเรืองแสงอยู่ ต้นนี้หนูได้มาแพงนะแม่นะ ต้นนี้หนูได้มาแพงมากเลย แล้วมันอยู่นานแล้วมันนำท่าจะล่อแร่ล่อแร่จะรอดไม่รอด จะรอดไม่รอด จะรอดไม่รอด และรอดมาแล้วแม่ดูนะ350 บาทรวมส่งนะแม่นะ มันจะมีสีเขียวนะ แม่เคยเห็นไหมสีเขียวอ่อนนะแม่เคยเห็นไหม แม่เคยเห็นหรือเปล่าโชคข้าวชั้นสีเขียวอ่อนน่ะ สวัสดีครับ <laughs> อาทิตย์ที่แล้วรอบที่แล้วมาไม่ทันเขา <laughs> วันนี้รีบมา <laughs> วันนี้รีบมา <laughs> มาทีหลังลืม Happy Birthday เราหรือยังย้อนหลัง Happy Birthday ให้ด้วยนะ ใครที่ยังไม่ Happy Birthday Happy Birthday ให้ด้วยเด้อ นี่นะแม่นะ มันเป็นสีเขียวอ่อนนะแม่นะ นี่นะเดี๋ยวแม่จะหาว่าหนูเนี่ยแม่ดูนะในใบมันจะมีสีเขียวอ่อนจึ้งหนึ่งนี่แม่เห็นไหม หนูซื้อมาต้นนี้หนูซื้อมาแพงเจ้าของบอกว่าป้าพินมันจะเป็นสีแบบ สีแปลกอะสีแปลกอยู่ในใบอะสีแปลกคือสีเขียวอ่อนนะ สีแปลกในที่นี้ไม่ใช่สีแดงสีดำสีชมพูสีอะไรนะแม่มันเป็นสีเขียว จ้ะ หนูก็คิดว่ามันหายไปไหนมันอยู่ตรงนี้เองวันก่อนขึ้นมาเจออ้าวอยู่นี่เอง350 บาทรวมส่งนะจ๊ะมีต้นเดียวนะจ๊ะ ใคร F ก่อนใคร F ก่อนใครนั่นก่อนได้นะจ๊ะ0821984010นะจ๊ะเบอร์นี้มีแต่ความฮานะจ๊ะ แกพูดอะไรก็อย่าไปเชื่อแกเด้อขนาดนะเมื่อคืนนะมีลิเกไอ้นี่ด้วยนะลุงคว้าอะไรนะลุงคว้ากฤษดาเล่นแถวบ้านหนูยังไม่ไปดูเลยแม่หนูกะจะไลฟ์สดเนาะกะจะหาเงินเนาะช่วย support ผู้หญิง ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยนะคะ เมื่อคืนไม่ดูลิเกลุงคว้ากะว่าจะไลฟ์สดให้แม่แม่ดูเนาะ ไม่ไปดูหรอกลิเกว่าไปดูลิเกก็เสียตังค์เนาะ ไหนจะค่าโต๊ะค่าเก้าอี้ไหนจะค่าอันโน้นอันนี้อันนั้นนะแม่เนาะ ไม่ไปพอดีฝนตกเลยไม่ได้ไลฟ์นะ ฝนตกเลยไม่ได้ไลฟ์นะแม่นะไม่ได้ขี้เกียจนะไม่ได้ขี้เกียจนะแม่แม่ต้องเข้าใจ แล้วตัดสินใจแล้วตัดสินใจ ตัดสินใจทำอะไรตัดสินใจพาบอลสีขึ้นมาขายอะสิ อุ๊ย อุ๊ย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 เสื้อเลิกหรือเปล่าเดี๋ยว FC เห็นจุงเกงในอีก ใส่หรือเปล่าแล้วจุงเกงในอะกลัว FC เห็น เฮ้ย ใส่จุงเกงในหรือเปล่าเดี๋ยว FC เห็นตูด ยิ่งเมื่อกี้ไม่ได้อาบน้ำด้วยหนาวหนาวก็เดี๋ยวไว้ไลฟ์สดแล้วค่อยอาบน้ำทีเดียวเลย เพราะว่า กระถางมันเปื้อนดินบ้างอะไรบ้างไงไลฟ์สดเสร็จแล้วต้องอาบน้ำไม่ได้หรอก ขายต้นไหนต่ออีกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ วันนี้มีแต่ไม้สวยๆมานะจ๊ะ <laughs> เปาะนะ จ๊ะเปาะ มันก็เหลืออยู่สองสามต้นก็ยังไม่อยากขายนะ ว่าจะไว้ทำพันธุ์น่ะ มันก็ไม่มีไม้ขาย 250 บาทรวมส่งจ้ะเปาะจ้ะ แม่ดูสีนะ แม่ดูสีเปาะหนูนะ 250 บาทรวมส่งนะ หนึ่งหน่อ สองหน่อ สามหน่อ หนึ่งแม่ใหญ่กับอีกสามหน่อ 250 บาทรวมส่งนะ โอ้โห เสียใจเหลือคนอยู่แค่นี้ เทวดาฟ้าดินช่วยไปตาม FC มาหน่อยเด้อ เทวดาฟ้าดินช่วยไปดลจิตดลใจ FC มาหน่อยเด้อ ไม่ซื้อไม่หาก็ไม่ว่าหรอกเด้อ มานั่งเป็นเพื่อนหน่อยเด้อ ไลฟ์สดคนดู 15 คน โว้ย อนาถใจแท้ ยูทูบเบอร์ตกอับจริงๆ นะเนี่ย มีคนดูอยู่ 15 คน <laughs> โอ้โห เวลาคนไลฟ์เป็นร้อย คนดูเป็นร้อย ไลฟ์ไม่ไหว เหลือคน 15 คน โอ้ย แม่จ๋า แม่จ๋า แม่จ๋าช่วยหนูด้วย แม่จ๋าช่วยหนูด้วย เวลาคนดูแกก็ไม่อยากจะไลฟ์ เออ สมน้ำหน้าแก สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะ อันนั้นมันจะสีเข้มกว่าอันนี้นะแม่นะ อันนั้นจะสีเข้มกว่านี้นะ 250 บาท ต้นนี้ 200 บาทรวมส่งพอ ต้นนี้มันจะเล็กกว่าต้นนั้นหรือเท่ากันวะ แต่ขายต้นนี้ 200 รวมส่ง ต้นนั้น 250 บาทรวมส่งครับ แต่สีโหดจริงนะครับ เปาะครับ สวยจริงครับ สวยจริงๆ นะแม่ครับ หมดแรงพูดเลย คนดู 10 คน <laughs> น้ำตาจะไหล ตาจะไหลจริงๆ นะเนี่ย เคาะจอเคาะใจให้บ้างเด้อ เขาเรียกอะไร เคาะจอเคาะใจกันบ้างเด้อ สงสารกันบ้างเด้อ นี่หน่อใหม่ก็มีขึ้นเพียบเลย นี่ก็หน่อใหม่อีกแล้ว 200 บาทรวมส่งเด้อ เปาะเด้อ ถางใหญ่ 250 รวมส่งเด้อ ดูสีนะ แต่อันนี้สีเข้มฝ่านะ อัน 250 สีเข้มฝ่าเยอะนะ ง่วงนอนเลย เห็นคนเหลือเท่านี้ใจหาย ใจหายจริงนะ น้ำตาจะไหลนะ จริงนะ จริงนะ มัดผมก่อน มา เพชรเจ็ดสีครับ400 บาทรวมส่งครับ เพชรเจ็ดสีต้นที่บอกว่ามันเล็กมันอ่อนแอ อันนี้เลี้ยงมาได้ใบใหม่แล้วนะครับสวยงามแล้วนะครับ400 บาทรวมส่งครับเพชรเจ็ดสีครับ แข็งแรงมากเลยครับ400 บาทรวมส่งครับจากต้นไม้ที่อ่อนแอวันนั้นนะกัดสีแล้วนะครับ แม่ครับกัดสีแล้วนะครับเพชรเจ็ดสีครับ <coughs> แม่ครับ แม่ครับ เอ้ยครับ เอ้ยครับลาอยากขายต้นไม้แน่ เอ้ยครับ เอ้ยครับลาอยากขายต้นไม้แน่ พอไม่มีคนสนใจก็ง่วงนอนอีกแล้วยุพินเอ้ยมาขายต่อไม้ยังไม่หมดเดี๋ยวตบยุงตัวนึงก่อนนี่ ได้ไหม แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม พี่ครับเพชรเจ็ดสีครับ ต้นนี้อะไรอ๋อต้นนี้จันดำฟูมิน อันนี้ฝากอันนี้เก็บก่อนนะแม่นะ แต่แม่จะว่าเอา มันแม่ไม่รักแล้ว แม่ไม่รักแล้ว อุ้ยอันนี้อะไรวะ โอ้โห ตะข่ายเลยยุพิน ต้นนี้เอามาให้ FG เอามาต้นนี้เอามา แป๊บนึงนะ จันดำด่างตอนนี้มันเหลืองมันดีสวยจัดมันโตช้าไม่ขายหรอกเนาะจริงแม่ ขายแล้วมันไม่สบายใจแม่ต้นไหนไม้ที่ขายแล้วไม่สบายใจจะไม่ขายเลยนะ มาบุษราคำสวยๆใบใหม่นี่เหลืองทั้งใบนะ เหลืองด่างนะไม่ใช่เหลืองเหลืองเผือกนะ500 บาทรวมส่งจ้าแม่จ๋า บุษราคำต้นใหญ่ๆนะ500 บาทรวมส่งนะแม่ต้นเบ้อเร่อเลยนะ ไม่ต้องไปลุ้นแล้วนะแม่500 บาทรวมส่งอย่างสวยและเหลืองพีชนะต้นเนี้ย เหลืองพีช500 บาทรวมส่งครับ อุ๊ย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 ไอ้นี่หนูแตกหน่อสองแตกขึ้นมาแล้ว ก้านส้มหน่อสองมาแล้ว ซื้อก้านส้มไว้ใบเดียวได้สองหน่อแม่ ที่ซื้อได้สามใบ อันนี้ 1,000 บาทรวมส่งเด้อ เหลืองพีชเด้อ เหลืองพีชเด้อ 1,000 บาทรวมส่งนะ ต้นใหญ่ แต่หลุดสองใบนะ หลุดสองใบ ต้นเบ้อเร่อเลยแม่ หลุดสองใบ เหลืองพีช 1,000 บาทรวมส่ง นี่ก็เหลืองพีชครับ 1,000 บาทรวมส่ง ไม้หน่อนะ ใหญ่สวยกว่าเมื่อกี้เยอะนะ ต้นนี้เล็กกว่าหน่อย แต่ก็สวยกว่าเยอะ ใบเยอะกว่า 1,000 บาทรวมส่งจ้ะแม่จ๋า 1,000 บาทรวมส่งนะจ๊ะแม่จ๋า สวยจริงจ้ะ วันนี้มีแต่ไม้สวยๆ นะ แม่ไม่สนใจก็ง่วงนอนอีก เดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่นะ ขอดมยาหน่อยเนาะ จะเป็นลม แม่แม่อยากได้ต้นอะไร แม่แม่ทักไว้เลยนะ เดี๋ยวหนูหามาขายให้นะ เสียงฝนตกแรงมาก แป๊บหนึ่ง ไม้ยังไม่หมด ไม้มีเยอะ แต่เจ้าของจะเป็นลมแล้ว ไม่ได้เป็นลมหรอกแม่ ถ้าไม่มีคนสนใจหนูก็จะงอแงอยู่อย่างนี้แหละ แม่ไม่ต้องอะไรมากมายหรอก ออเรียครับ 400 บาทรวมส่ง ไปทั้งกระถางใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะ เหง้ายาวนะแม่ ออเรียเหง้ายาวนะแม่ ออเรีย 400 บาทรวมส่งนะ ค่าส่งก็ 100 กว่าบาทแล้วนะแม่ ต้องเข้าใจนะ เพราะกระถางมันหนักแม่ กระถางมันใหญ่มันหนัก สวยจริงแม่ เง่ายาวมากนะ หนูจะบอกว่าเง่ามันยาว ยาวยาวเป็นคืบอะ แม่ยกยอดได้เลย เพราะเง่ามันยาวจัดเนี่ย เง่ามันยาวถึงนี่อะแม่ เนี่ย ถึงโคนเนี่ย ถึงขอบกระถางนี้เลยนะ ที่ขาย400 บาท เพราะเง่ามันยาว แม่สามารถไปตัดได้เลยอะ แม่สามารถไปตัดได้เลย เง่ามันยาว เพราะใบมันฉีกแล้ว แล้วสวยด้วยนะแม่ 400 บาทรวมส่งครับ ไม้มันใหญ่แล้ว ไม้ใหญ่จัด อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง อึ๊บ เดี๋ยวเก้าอี้ล้ม เก้าอี้ล้ม มีใครสนใจอะไรอีกไหมครับ มีใครสนใจอะไรไหมครับ ขายอะไรอีกครับ กาบส้มต้นใหญ่ไหมแม่คงไม่สนใจหรอก แป๊บหนึ่งนะ ยุงกัดจ้ะ แป๊บหนึ่งยุงกัด ยุงกัด เกาขา เกาแขน ขายอะไรอีกงงแป๊บหนึ่ง เมื่อเย็นนี่ยกไม้ไว้เยอะแยะ นึกไม่ออกว่าจะยกอะไรขึ้นมาขาย พูดไม่ถูก ฝักเหลืองนะ กวักด่างเหลืองจักรพรรดิใบใหญ่นะ200 บาทรวมส่ง สวยมาก200 บาทรวมส่งนะครับ สวยจริง ไม่มีอะไรแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับ